สวัสดีครับพี่น้องครับ อาจารย์เก่งมาอีกแล้ว เอาแนวแซ่บแบบเวอร์ชันเส้นๆมาฝากพี่ตอนน้องกันครับ พี่น้องครับ มาเด้อมากินผัดซีอิ๊วเด้อ ผัดซีอิ้วทะเล มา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  อือหือ กุ้งกุ้งกุ้ง มาเด้อ ของแซ่บพี่น้อง ถือกินแบบเวอร์ชันกินแบบง่ายๆผู้ขายกินแบบง่ายๆ หัวกุ้งก็มี ปลาหมึก อืม เพียโอ้ดีเขาตาเลย สุดยอดเลยพี่น้อง ลูกผู้ชายเขาไม่กินหรอกเส้นเล็กนะเขากินเส้นใหญ่วุ้นเลย กินอาหารเส้นๆมานี่ช่วงนี้กินได้เส้นค่อยก็เลย อืม สุดยอดเลย ยันเส้นดีก็ตาย อืม มาเด้อผัดซีอิ๊ว ซีอิ๊วบ่เออซีอิ๊วหรือซีอิ๊ว กุ้งน้อยกุ้งมินิใส่มินิพี่น้อง อืม จ้ะ มาเด้อมาเด้อ อืม เสียบิดี กินเส้นมันนี่กินเส้น สุดยอดความแซ่บพี่น้อง เยี่ยม วันนี้พาพี่น้องมากินผัดซีอิ้วทะเลพี่น้องสุดยอดเลย มากินเสียนตัวไฟข่อยมากินได้เสียนหน่อย ข่อยรับข่อยไม่ต้องเสียนใหญ่วุ้นเลี้ยว ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องบ๊ายบาย